สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้เสี่ยงยาก็มีแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางมาอีกครับ ครับแนวทางมามื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมาน มื้อ คิดต่อแล้วนะครับเนาะมื้อนี้วันที่16มิถุนายน66เนาะครับเนาะ ก็เป็นมื้อวันที่16มื้อหวยรัฐบาลออกเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เสี่ยงยานำครับครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทาง ของเสี่ยงยาพาเลาะครับ ครับชุดนี้ก็เป็น ชุดพิเศษล่ะครับชุดด่วนที่สุดล่ะครับชุดด่วนๆฟ้าวๆครับจัดมาให้ FC เบิ่งครับ ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางล่ะครับ นำเสนอมาครับเป็นเพียงแนวทางครับก็บ่ได้สนับสนุนในเล่นการพนันเนาะครับเนาะ ครับ ครับตัวเลขก็เป็น มันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะคำว่าตัวเลขครับ มันสิเข้าสิหลุดก็เป็นธรรมดา มันสิ ดีสิเด่นก็อยู่แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักล่ะครับครับ อันนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็ได้โค้งสุดท้ายของอิสราเอลล่ะครับ ก็สิเป็นสองสำนักเนาะครับเนาะ ครับสำนักอิสราเอลหลานชายล่ะครับมาเป็นโค้งสุดท้ายมาให้เสี่ยงยาก็ สิได้สรุปให้ FC เบิ่งพร้อมกันไปครับ ครับก็อีกแนวทางหนึ่งก็ได้แนวทางมาจาก เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ ที่เสี่ยงยาเคยลงไปเนาะครับเนาะ ก็เคยลงไปครับ งวดที่แล้วเพิ่น งวดก่อนๆเพิ่นให้วิ่งศูนย์นะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งของ เจ๊ใหญ่เมืองอุดรนี่ เมืองทองนี่เข้าตลอดครับเพิ่นสิเน้นมาให้ครับเลขวิ่งเพิ่นครับเลขวิ่งเพิ่นเด่นมาตลอดนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิมัก จัดมาชุดนี้ครับ เลขเล่าก็บ่หลายตัวครับเจเมืองทองเนาะครับเนาะเจเมืองทองครับ เจ ใหญ่เมืองทองพุ่นล่ะครับ แต่ก่อนเนี่ยเสี่ยงยาก็ได้ มีโอกาสก็ได้ ลงคลิปเพิ่นอยู่ครับเพิ่นก็ส่งมาให้เสี่ยงยาเนาะค่ะเสี่ยงยาก็ได้ลง มีโอกาสลงให้เพิ่นครับแต่หลังๆมากก็ งวดที่สอง งวดที่สองก็ลงครับงวดที่สามก็บ่ได้ลงก็ มันก็มี จำเป็นละครับมันก็บ่ได้ลงเนาะครับเนาะครับงวดนี้ก็เลยเอาของเพิ่นมาลงอีกครับ เพราะว่าเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็สิ ส่งมาให้เป็นตัวเลขครับก็ลงให้แน่ก็งวดนี้ก็เลยสิลงให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางของเก้เมืองทอง เก้ใหญ่เมืองทองนะครับเพิ่นก็ให้เลขมาก็บ่หลายคู่นะครับครับ ก็เลขเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดเนาะครับเนาะผู้ใดเคยเห็นก็สิได้ฮู้จักแหละครับเก้ใหญ่เมืองทอง ส่วนมากเพิ่นก็สิลงมา มื้อนี้แหละครับ เป็นมื้อวันที่ 16 จังซี่นะครับเพิ่นบ่ค่อยลงก่อนนะครับ เพิ่นก็สิเน้นสิคัดมานะครับ ครับ ครับบัดนี้ก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขครับ ตัวเลข ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายของเมืองอิสราเอลครับของหลานชายเนาะครับเนาะ ของหลานชายงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66ล่ะครับครับ เพิ่นให้สรุปมาแล้วครับ สุดเต็มก็สิได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะครับเนาะในคลิปครับครับบ่ได้มายืนยันนะครับ ครับสุดเต็มของเพิ่นครับ สำหรับเมืองอิสราเอลเพิ่นก็ให้มา6คู่ครับเลข2ตัว ครับ เลข2ตัวให้6คู่เนาะครับเนาะครับเน้นมาให้ก็มีอยู่4วงครับ ครับก็ เพิ่นก็บ่ได้เน้นมาหลายหรอกครับ ครับเน้นมาหน่อยๆครับ ตัวเลขของ หลานชายเมืองอิสราเอลก็71 70 50 25 30 13นะครับเด้อครับ13นี่เป็นตัวรองครับสำหรับผลวงกลมมาให้ก็30 25 70 71แหละครับครับอันนี้เป็นตัวเด่น ตัวเน้นของเพิ่นครับ ครับสำหรับเลข3ตัวของเพิ่นก็มีอยู่3คู่นะครับเนาะ ครับ มีอยู่3คู่ครับ ก็มีอยู่6 063ครับ063เนาะ607 725ครับ ครับสำหรับเพิ่นเน้นมาให้ก็วงกลมมาให้ก็725เด้อครับเด้อ725ครับ725ครับ607ครับ เพิ่นบ่ได้เลาะเพิ่นบ่ได้เน้นเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นมาให้2คู่2ตัวก็063ครับ063ครับ ครับ นี่เป็นแนวทางของเมืองอิสราเอลเด้อครับเด้อครับโค้งสุดท้ายครับเสียงยาก็เอามาสรุปพร้อมกันนะครับเด้อกับเจ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นของเจ ใหญ่เมืองทองนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เจใหญ่เมืองทองนะครับ เจใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เจใหญ่เมืองทองเลขเพิ่นก็บ่ได้หลายตัวครับเลขเพิ่นก็มีอยู่6คู่ครับ6คู่เนาะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นก็งามอยู่ครับ ครับงามอยู่ครับ จับหาลอตเตอรี่ก็คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลข เจใหญ่เมืองทองครับเจเมืองทองเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันที่16มิถุนายน66เด้อครับเด้อครับเพิ่นให้วิ่งครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่น เข้าดีมาตลอดครับ วิ่งหากับ0ครับ ครับ งวด แตะกอนที่เชียงยาเคยลงมันก็ให้วิ่ง0ตัวเดียวกับเข้าอีหลีครับ ครับอันนี้ก็ยืนยันเนาะครับเนาะ เลข เจ๊เมืองทองนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อครับ อย่าลืมครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ สิมีสิทธิ์ขึ้นบนก็ได้ สิมีลงล่างก็ได้ครับ ครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 52 53 นะครับ 45 58 เนาะครับเนาะ ครับ 62 02 ครับ 02 นี่เพิ่นก็วงกลมมาให้ครับ วงกลมมาให้ 02 กับ 52 เพิ่นวงกลมมาให้เนาะครับ เพิ่นวงกลมมาให้ 52 02 ตัวรองของเพิ่นก็ 62 เด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองล่ะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นก็มีอยู่ตัวเดียวครับ 508 ครับ 508 นะครับเด้อ ย้ำอีกทีครับ 508 ครับ ติดศูนย์ไว้ครับ ครับ ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ ถ้าขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ ครับ ก็สำหรับเจ๊เมืองทองนี่เพิ่นก็ดีกระเด็นมาตลอดเนาะครับเนาะ ครับ เชียงยายืนยันได้เลยครับ ของเพิ่นนี่ครับ ครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิส่งมาแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าสิทันอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับลอตเตอรี่ แต่ว่าเลขก็คือสิมีอยู่ดอกครับ ในแผงครับ ลอตเตอรี่เนาะ 02 จังซี่ เลข 02 52 จังซี่ก็อาจสิมีครับ ลองไปหาเบิ่งเด้อครับเด้อ ลอตเตอรี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เชียงยาก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เชียงยาก็ขอให้ FC สุขๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับเด้อ งวดนี้ครับ สามตัวแตกเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ